Data สำคัญกับองค์กรยังไง ถ้าจะให้พูดง่ายๆ เหมือนเราแข่งวิ่งกับคู่แข่งหลาย ๆ คน แล้วก็ถ้าเราไม่ทำ Data เนี่ยเหมือนเราวิ่งโดยที่เราหลับตาอยู่ เราจะไม่รู้ว่าก้าวที่เราวิ่งไปหรือว่าคู่แข่งเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนกันแล้ว ถ้าเรามี Data มาช่วยตรงนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนทำให้เรา optimize สิ่งที่เราทำอยู่ได้ดีขึ้น แล้วก็เทรนด์ของ Data เนี่ยที่มันมาบูมหลัง ๆ เนี่ยมันเพราะ เอ ไอ แล้วก็เรื่อง Computingpower ที่เหมือนมันมีการคำนวณอะไรได้ง่ายขึ้น แล้วก็คำนวณได้เร็วขึ้น แล้วก็บริษัทใหญ่ ๆ เนี่ยจะมี เอ ไอ launch ออกมาค่อนข้างเยอะในช่วง สิบ ปีหลังเทรนด์มันก็เลยมาทาง Data ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถ้าเราจะมาพูดถึงเรื่อง Data จริง ๆ ที่เป็นสำหรับ SME หรือว่า small business เนี่ยมันก็สามารถใช้ Data ได้เหมือนกัน โดยที่ Data เนี่ยมันจะมีประโยชน์แบ่งเป็น สอง ข้อแล้วกัน ข้อแรกก็คือเหมือนการเรียนรู้จากอดีต เหมือนการเรียนประวัติศาสตร์แหละว่าตอนสมัยก่อนที่เราทำอะไรลงไปแล้ว มันมีผลยังไง มัน work ไม่ work ยังไง Marketing Campaign ที่เรา launch ออกไปมันดีหรือไม่ดียังไง เราก็จะได้รู้เรียนรู้จากมัน แล้วก็มันก็จะเชื่อมโยงมาถึงข้อ สอง ก็คือการ take action ต่อไปในณปัจจุบันแล้วก็อนาคต อย่างเช่นเราเคยทำ marketing campaign มาอย่างหนึ่งลดราคา สิบ บาท ยี่สิบ บาท แล้วก็ดูว่ามัน work หรือไม่ work ยังไงกับช่องทางต่างๆ แล้วก็ strategy ที่เราจะไปถัดไปเนี่ยเราก็สามารถนำข้อมูลแล้วก็ performance ตรงเนี้ยนำมาใช้ในการคิดกลยุทธ์ต่อไปได้ครับผม